สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะคะ ตั้งหารโดยการหาผลหารและเศษโดยการหารยาว มาดูซิว่าทำยังไงง่ายมาก ขอแค่นักเรียนมีสูตรคูณอยู่ในมือ หรือใครท่องสูตรคูณได้อันนั้นดีมากเลยนะ อ่ะ มาดูกัน ข้อที่หนึ่ง สามสิบสอง หารด้วยสาม สามสิบสอง คือตัวตั้ง สาม คือตัวหาร อ่ะ เราก็มาตั้งหารกันเลยนะคะ ปึ๊บ อ่ะ เวลาตั้งหารเหลือช่องด้านบนไว้ด้วย เพราะคำตอบอยู่ด้านบนนะคะ อ่ะ คุณครูขอเรียกการตั้งหารนี้ว่าบ้านหลังหนึ่งนะคะ ตัวที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านก็คือตัวข้างหน้านะคะ สามสิบสอง อยู่ในบ้าน ส่วนตัวหารอยู่นอกบ้านนะคะ หน้าบ้านนะคะ ด้านบนเป็นหลังคา ด้านล่างเป็นใต้ถุนบ้านแล้วกันเนาะ ดูง่ายๆ คราวนี้จะรู้ได้ยังไงว่าจะไปดูแม่สูตรคูณแม่ไหน หรือจะเริ่มหารยังไง พอนักเรียนรู้แล้วว่า นักเรียนจะเอาตัวไหนเข้ามาอยู่ในบ้าน ตัวไหนอยู่หน้าบ้าน ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เรา เราไปดูแม่สูตรคูณแม่สามค่ะ ตัวหารคือสาม ตัวที่อยู่หน้าบ้านจะเป็นตัวที่นักเรียนจะต้องไปดูแม่สูตรคูณ เริ่มจากหารจากหน้าไปหลังนะคะ หน้าสุดคือเลขสาม ซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายไปขวาเนาะ สาม ทีนี้มาดูตัวหาร ตัวหารคือสาม สามอะไรได้สาม สามคูณอะไรได้สาม ถ้าใครไม่ถนัดก็ไปดูแม่สูตรคูณใช่ไหมอ่ะ สามคูณหนึ่งได้สามค่ะคุณครู อ่ะ คุณครูก็ใส่หนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สาม เติมบนคือหนึ่ง เห็นไหมคะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม อ่ะ เอาตัวนี้นะคะ ตัวที่เราคูณเนี่ยนะ มาเติมไว้บนหลังคา เติมบน เติมล่างคือสาม แล้วลบกันค่ะ สามลบสามเหลือศูนย์ ไม่ใส่ก็ได้ ลบแล้วดึงค่ะ หลักการมีอยู่ว่า เติมบนก่อนเสมอ เพราะด้านบนคือคำตอบ เติมบน เติมล่างแล้วลบ ลบแล้วดึงค่ะ ดึงลงมาคือสอง สามคูณอะไรได้สอง ไปดูแม่สูตรคูณแม่สามสิ สามคูณหนึ่งมันเป็นสาม อ้าวไม่มีนี่ คุณครู ไม่มี เราก็เอาใกล้เคียงที่สุด สามคูณอะไรได้สอง ไม่มีเนาะ สามคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ ได้ศูนย์ อะไรคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ จะเป็นตู้คูณศูนย์ กระจกคูณศูนย์ หรือตัวเราไปคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นั่นเอง สามคูณศูนย์ อ่ะ เติมบน เติมล่าง สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ เติมบนแล้วเติมล่างแล้วลบค่ะ สองลบศูนย์เหลือสอง เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะเป็น สามสิบสอง หารด้วยสามได้ ได้เท่าไหร่ สิบ เศษ สอง นั่นเองค่ะ ตรวจคำตอบ ก็เอาผลลัพธ์ ผลลัพธ์คูณ ตัวหารคือสาม อ่ะ สามคูณสิบเป็นสามสิบ บวก บวกเศษ จะได้เท่ากับตัวที่อยู่ในบ้านก็คือตัวตั้งนะคะ สามสิบสอง ผลลัพธ์คูณตัวหารบวกเศษนะจ๊ะ แบบนี้นะ อ่ะ มาดูข้อที่สองทีนี้ เหมือนเดิมตั้งหาร ไหนลองตอบคุณครูซิว่าเอาอะไร เอาอะไรเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ดีนะ อ่ะ ตัวที่อยู่หน้าสุดนั่นเองนะคะ ห้าสิบสี่ ค่ะ อะไรอยู่หน้าบ้านดีเอ่ย ห้าค่ะ ห้าสิบสี่ คือตัวตั้ง ห้า คือตัวหาร ดูแม่สุดคูณแม่ไหนคะ ดูแม่สุดคูณแม่ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ แม่ห้า ห้าอะไรได้ห้า แล้วก็มาดูสุดคูณปึ๊บ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ใส่หนึ่งค่ะ เติมบนก่อนไง ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งมันเท่ากับห้าเนาะ นี่เติมบนหลังคาคือหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งได้ห้า เติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะ ลบเหลือศูนย์ ลบแล้วดึงค่ะ เหลือศูนย์ไม่ใส่ก็ได้เดี๋ยวงงเนาะ ห้าอะไรได้สี่ ห้าคูณหนึ่งมันเป็นห้าแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นห้าอะไรได้สี่ไม่มีใกล้เคียงก็คือห้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะคะ เติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะ อ่ะ ได้แหละ ข้อนี้ตอบ สิบ เศษ สี่ นั่นเอง อ่ะ ตัวคำตอบไปทำเอาเองนะคะ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับข้อแรกนะคะ วิธีการก็คือเอาผลลัพธ์คูณตัวหารแล้วก็บวกเศษจะเท่ากับตัวตั้งนะจ๊ะ ข้อที่สาม ตั้งหารเลยค่ะ เรารู้แล้ว อะไรอยู่ในบ้านคะ ตัวที่อยู่ในบ้านจะเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้าก็คือตัวตั้ง เจ็ดสิบห้า ตั้ง หารด้วยตัวหน้าบ้านคือเจ็ด ดูแม่สูตรคูณแม่ เจ็ด ค่ะ ดูแม่สูตรคูณแม่ที่อยู่หน้าบ้านนะ อ่ะ ทีนี้ เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด เติมบน เติมล่าง แล้วลบ ลบเหลือศูนย์ ลบแล้วดึง เหลือศูนย์ไม่ใส่ก็ได้ เจ็ดอะไรได้ห้าไม่มี เจ็ด ศูนย์ ได้ศูนย์ เติมบน เติมล่าง แล้วลบค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือ ห้า อ่ะ ข้อนี้ตอบ สิบ เศษ ห้า แบบนี้จ้า ไปดูข้อที่สี่ ตัวไหนอยู่ในบ้านลองคิดซินับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม ตอบ แปดสิบหก นั่นเองนะคะ แปดสิบหก อยู่ในบ้านเนาะ อะไรอยู่หน้าบ้านคะ ตัวที่อยู่หน้าบ้านก็คือตัวหารค่ะดูแม่สูตรคูณแม่แปดนี่นะคะดูแม่สูตรคูณแม่ที่อยู่หน้าบ้านนะแปดอะไรได้แปด แปด หนึ่งเป็นแปดเติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะลบเหลือศูนย์ไม่ใส่ก็ได้ลบแล้วดึงออกมาค่ะแปดอะไรได้หกไม่มีแปด ศูนย์ได้ศูนย์ลบกันเหลือหกข้อนี้ตอบสิบเศษหกคำตอบอยู่บนหลังคานะคะคำตอบอยู่บนหลังคาตัวเศษอยู่ด้านล่างสุดนะคะไปดูข้อนี้ค่ะไปดูแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่จุดหนึ่ง นะคะเป็นหารอ่ะหลายตัวเลขแล้วนะทีเนี้ยดูแม่สุดคูณแม่ไหนแม่ห้านะคะแม่ห้าโอ้แม่ห้าท่องเอาไม่ต้องดูแม่สุดคูณเลยห้าอะไรได้ห้าคูณจากหน้าเป็นหลังเลยนะห้า หนึ่งเป็นห้าเติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะลบเหลือศูนย์ไม่ใส่ก็ได้ลบแล้วดึงห้าอะไรได้สี่ทีนี้ห้าใกล้เคียงก็คือห้าคูณศูนย์ค่ะห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบกันเหลือสี่เติมบนเติมล่างแล้วลบลบแล้วทำอะไรคะดึงลงมานี่ดึงลงมาห้าอะไรได้สี่สิบห้าคะเราก็ไปดูแม่สุคูณอ่าไล่มาไล่มาห้า เก้า ห้าคูณเก้า ห้าคูณเก้าเท่ากับสี่สิบห้านะคะเติมบนก่อนเติมเก้านะคะห้า เก้า สี่สิบห้าแล้วลบกันค่ะเหลือศูนย์ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยเก้าตรวจคำตอบเอาผลลัพธ์หนึ่งร้อยเก้าคูณตัวหารคือห้าบวกเศษคือศูนย์ไม่มีบวกไปก่อนก็ได้อะเพื่อความเข้าใจจะเท่ากับตัวตั้งห้าร้อยสี่สิบห้านะคะไปดูข้อที่สองกันค่ะอ่ะดูแม่สุดคูณแม่ไหนเอ่ยแม่สุดคูณแม่ที่อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะแม่อะไรแม่สามง่ายนิดเดียวสามอะไรได้แปดไม่มีเอาใกล้เคียงอ่ะไม่มีเอาใกล้เคียงใกล้เคียงที่สุดคือสาม สาม เก้าใช่ไหมแต่มันเกินแปดไงเราต้องเอาห้ามเกินแปดห้ามเกินแปดก็คือสาม สอง หกอ่ะสาม สอง สามคูณสองได้หก สามคูณสองเนี่ยมันได้หกนะเติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะหกเอ้ยแปดลบหกเหลือเท่าไหร่แปดลบหกเหลือสองลบแล้วดึงค่ะดึงศูนย์ลงมาดึงศูนย์ลงมาจ้าสามอะไรได้ยี่สิบอ่ะไปไล่ดูอ่ะสาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมันเกินยี่สิบแล้วเราก็เลยใกล้เคียงที่สุดก็คือสาม หก สิบแปดเติมบนเติมล่างเติมล่างคือสิบแปดแล้วลบค่ะยี่สิบลบสิบแปดเหลือสองลบแล้วทำอะไรดึงอ่าสามอะไรได้ยี่สิบเจ็ดทีนี้ สาม เก้า เติมบน เติมล่างคือ ยี่สิบเจ็ด สามคูณเก้ามันได้ ยี่สิบเจ็ด แล้วลบกันค่ะ ข้อนี้ตอบ สองร้อยหกสิบเก้า ข้อที่สาม อย่างรวดเร็วเลยนะ ดูแม่สูตรคูณแม่ แม่หกนะคะ แม่ที่อยู่หน้าบ้านนะ หกอะไรได้เก้า หก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง ใกล้เคียงที่สุดคือหกคูณหนึ่งมันได้หก เติมบน เติมล่าง หกคูณหนึ่งได้หก ลบกัน แล้วลบใช่ไหม เติมบนเติมล่างแล้วลบ เก้าลบหกเหลือสาม ลบแล้วดึง ดึงหกลงมา หกอะไรได้สามสิบหก หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หกคูณหก เติมบนค่ะ แล้วเติมล่างคือสามสิบหก ลบกันเหลือศูนย์ อ่ะ ดึงศูนย์ลงมา ลบกันเหลือศูนย์นี้ก็ได้ ดึงศูนย์ลงมา หกอะไรได้ศูนย์ หกคูณศูนย์ค่ะ ได้ศูนย์ อะไรคูณกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยหกสิบ โอเค มากันที่ข้อสุดท้ายกันแล้ว อ่า คราวนี้ดูแม่สูตรคูณแม่ไหน นับหนึ่งถึงสามให้ตอบเลย หนึ่ง สอง สาม ดูแม่สูตรคูณแม่เก้า แม่ที่มันอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย เก้าอะไรได้เก้า เก้าคูณอะไรได้เก้า เก้าคูณหนึ่งมันได้เก้า เติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะ เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ อ่ะ ลบแล้วดึงค่ะ ศูนย์จะใส่หรือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ลบแล้วดึงสองลงมา เก้าอะไรได้สอง ไม่มีแน่นอนเพราะสองมันน้อยกว่าเก้า ก็เลยเอาเก้าคูณศูนย์ค่ะ มันได้ศูนย์นะ เติมบนเติมล่างแล้วลบค่ะ สองลบศูนย์เหลือสอง ลบแล้วดึงค่ะ ดึงเจ็ดลงมา อยู่ในบรรทัดเดียวกันแบบนี้ เก้าอะไรได้ยี่สิบเจ็ด อ่า เก้า สาม เติมบนค่ะ เติมล่างคือยี่สิบเจ็ดค่ะ แล้วลบกันค่ะ อ่า ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยสาม แบบนี้นะจ๊ะ อ่า นักเรียนสามารถดูแม่สูตรคูณได้นะ ในขณะที่ทำการบ้านนะ ก็เป็นตัวช่วยให้เราจำได้ ถ้าเราผ่านตาบ่อยๆอย่างเงี้ย เราก็จะจำได้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปการสอนเรื่องการหารแบบมีเศษ แล้วก็การหารแบบหลายๆตัวเลขในวันนี้เนาะ พบกันในคลิปหน้านะคะ